ตู้วะ
ตาละเนาะตาละเออ เฮ้ยกูมันต้องตู้
อืมวัวลองครับ
อืม เออเวลา บ่ บ่ท่องเลยเวลาคือ มา คลากาเลยครับ
ลองทา
นี่ก็ 不能啦。
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศท้ายสวนอีกเช่นเคยนะครับแผนวันนี้เนี่ยก็จะทำสะพานให้เสร็จนะครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้น ที่กันตกเป็นที่เรียบร้อยนะกำลังทำที่กันตกอยู่นะแล้วก็จะมีทำพวกแนวโครงหลังคานะวะเอาไว้ทำอะไรก็รอให้ทุกคนมาติดตามดูพร้อมกับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับวันนี้ก็มากับคุณพ่อของผมอีกเช่นเคยขาดไม่ได้เลยนะครับช่างใหญ่ของเราถ้าขาดนี่งานไม่เดินเลยนะโอเคยังไงก็อยากช้าๆกันเลยนะครับผม
也不管个给为了好，有个样有个有有有，
ผมมาแล้วทำเอียบนะ
要么。要怕谁下去，那不管呢，哎，空过，我那么大火。嗯，嗯，嗯，这样吧，这样子。我不背了，
เสือบ่งไว้เอา
我不背了。嗯。嗯，我来买了。过两天这个。
我你把那打过来，吃苦啊！在我那过来呗。
အခုတူနော်ပြကလေးရဝတဲ့ကိုအောဝထောင်းကိုထောင်း
แล้วแล้วเราก็ทำโครงหลังคาอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนแล้วก็มีแนวกันตกด้วยนะนี่ต่อไปเดินก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ มีกันตกสองด้านเลยนี่ด้านละสองท่อนนะครับ นี่จะมีสองก็ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนที่ผมทำแบบนี้คือผมไม่ได้เอาจะมาใส่หลังคาแต่อย่างใดนะทุกคนคือจะเอาต้นไม้มานะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับ จะมาปลูกตรงโคนต้นเสาตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ จะมาปลูกต้นโคนต้นเสานี่ให้มันเลื้อยตาม เสานี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ให้มัน ก่อเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดหกต้นเลยนะผมได้เพาะไว้แล้วนะ ได้เพาะไว้แล้วเดี๋ยว ผมจะทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเอามาลงดินแล้วครับ แล้วก็มาดูเวลา ต้นไม้เนี่ยมันขึ้นสูงแล้วก็กลายเป็นหลังคาครับจะเป็นซุ้มหลังคาเดินเข้ามาเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมต้องต่อเติมอะไรอีกเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ทำทางขึ้นนะครับนี่จะเป็นทางขึ้นตรงนั้นนะครับต้องปรับให้เป็นทางขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ฝักสองด้านเลยนะครับแล้วก็ยังไงผมเนี่ยจะพาทุกคนเลยไปดูวิธีเก็บ ข้าวฟ่างนะเพราะช่วงนี้บ้านผมเนี่ยเก็บข้าวฟ่างได้แล้วนะก็มีคนไปเก็บข้าวฟ่างแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าข้าวฟ่างลักษณะจะเป็นอย่างไร นี่นะครับผมทุกคนนี่จะเป็นต้นข้าวฟ่างนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ข้าวฟ่างแต่ตอนนี้มีคนเก็บไปแล้วนะครับดู รอยตัดไปอย่างนี้เดี๋ยวไปดู ลูกพี่ใหญ่ของผมนะครับนี่ ลูกพี่อยู่ฝั่งนี้นะ โอ้ ลูกพี่ เก็บข้าวฟ่างเหรอ นี่นี่นี่ ลูกพี่อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ลูกพี่มาเก็บข้าวฟ่างนะครับผม นี่ถ้าทุกคนช่อมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ข้าวฟ่างช่อมันเป็นอย่างนี้นี่ทุกคน นี่อันนี้มันเริ่มดำแล้วนะถ้าดำเนี่ยก็จะเก็บได้แล้วนะ แบบนี้นะมันต้องแข่งกับพวกนกนะครับนกเนี่ยจะมาเป็นฝูงเลย จะมากินนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ดู ลูกพี่ผมครับมาเก็บข้าวฟ่างนะเดี๋ยวพาไปดูวิธีเก็บข้าวฟ่างนะครับผม อ่าลูกพี่เก็บข้าวฟ่างหน่อยสิ นี่ลูกพี่ตัดนี่ครับต้องตัดอย่างนี้ปึ๊บ ค่าแรงเท่าไหร่เนี่ยลูกพี่ ฮะ ไม่รู้อย่างเดียวลูกพี่เนี่ย นี่ทั้งหมดที่ลูกพี่เก็บนะโหได้เต็มย่ามแล้วอ่ะ คนเนี้ยเก่งอ่ะเนี่ย นี่นับได้แบบนี้คือ ถ้าใครอยากรู้วิธีกินหรือว่าวิธีทำข้าวฟ่างก็ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวดีๆผมจะมาทำให้ทุกคนดูนะ มีหลายขั้นตอนมากเลยในการ จะทำขนมข้าวฟ่างแต่ละอย่างเนี่ยคือใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะก่อนอื่นนะเนี่ยต้องมาเก็บอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าเนี่ยบริเวณแปลงนี้นะครับถ้าไม่ต้องแย่งกันนกนะครับอาจจะได้เยอะกว่านี้หลายเท่าเลยครับคือนกเนี่ยมันมากินเนี่ยมาเป็นฝูงแล้วมันมากินทีหนึ่งกินหมดเยอะมากเลยนะ นี่ก็คือพยายามต้องหาพวกผ้าคลุมแล้วก็ทำเป็นพวกเสื้อ พวก เหยี่ยวปลอมเนี่ยบางทีมันก็กลัวแป๊บๆนะครับแล้วก็มันก็ หายกลัวมันก็มาต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเร่งเก็บนะบางช่อก็ยัง ไม่ค่อยเก็บยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ก็ต้องเก็บนะครับ เพื่อจะไม่ให้แบบมันหมดเยอะกว่านี้นะครับต้องแข่งกับ นกนะ จะเก็บโอ้ เดี๋ยวมาเก็บให้ดูนะครับโอ้ โหเจ้าของเขาฟางกูแย่ อึ๊บ นี่ นี่นะครับทุกคนวิธีเก็บง่ายๆคือกรรไกรตัดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวจะไม่รบกวนน้าเขาแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาครับน้าเขาจะ เร่งทำนะผมก็มาสาธิตให้ดูแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวผมไปทำสะพานกันต่อเลยดีกว่า
修了个那我那我铺
เออพอละ
啊，那修完你要。我现在打一个打，我也不打一个要在。我在厂做以后，那这是尽量来找吧，我录的是录。
ครับสะพานของผมนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคนลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ จะมีแนวกันตกสองด้านเลยนะครับนี่เอาไว้เดินจับไว้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ทุกคนจะมีไม้ซอยแบบทีๆเลยนะ เพื่อที่จะปลูก ต้นไม้เลื้อยนะครับผมผมจะปลูกเนี่ยตาม ต้นเสาเลยนะทั้งหมดนี้ตรงนี้ประมาณนี้ ทั้งหมดหกต้นนะครับผมผมจะปลูกไว้ ให้มันเลื้อยขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวรอดูตอนต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ตอนมันโตแล้วมันเลื้อยมันจะเป็นลักษณะยังไงก็รอทุกคนมาดูพร้อมกันกับผมเลยนะครับผม ก็ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็น ร่มเงาหรือว่าเป็นหลังคาที่ดีนะครับ ผมก็ยังนึกไม่ออกนะแต่ความคิดของผมผมว่ามันน่าจะสวยนะแล้วก็บันไดที่ผมทำนะครับนี่จะเป็นทางขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ทุกคนจะง่ายในการขึ้นลงขึ้นลงนะครับนี่เหยียบตรงนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม มันจะไม่ได้ไม่เป็นที่สโลปลงเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะลงยากมากเลยนะครับ นี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยโอเคครับผม ในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอให้ทุกคนมาติดตามดูพร้อมกับผมเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผม บ๊ายบาย